สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นวันที่อากาศร้อนมากนะครับ วันนี้อุณหภูมิสูงสุดประมาณ สี่สิบ องศาครับ ที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ เย็นๆมาก็อยากจะมีรถเข้าใหม่รีวิวให้ท่านผู้ชมทุกท่าน เพื่อนๆทุกท่านได้ดูได้ชมนะฮะ ที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์ไม่ได้ขายเฉพาะรถ เอส ยู วี เอ็ม พี วี หรือขับเคลื่อนสี่ล้อ โฟร์ wheel drive เท่านั้นนะครับ แต่เรายังมีรถหลากหลายไม่ว่าจะเป็นรถสปอร์ต สอง ประตู เหมือนอยู่ข้างๆผมนะครับ อี สามร้อย Sport Coupe ต้องบอกรุ่นนี้นะครับ เป็นรุ่นที่ได้รับความนิยมมากนะครับ เพราะหลังจาก เบนซ์ออกสปอร์ต สอง ประตู ดับเบิลยู สองศูนย์เจ็ด นะครับ ใน Mercedes-Benz ในประมาณปี สองพัน สองพันเก้า สองพันสิบ นะครับ ที่ออกมาเป็นไฟไฟคู่นะครับ ไฟหน้าคู่กันนะฮะนะครับสองข้าง แล้วก็ minor change มาเป็นไฟรวมนะครับในปี สองพันสิบสาม สิบสี่ เป็นไฟรวมมา แล้วก็หลังจากนั้นปี สองพันสิบเจ็ด ครับ ก็ออกรุ่นนี้มานะครับ จากทรงที่เพียวๆนะครับ ที่ทำตลาดมาเฉพาะคูเป้นะครับ สองประตู สี่ ที่นั่ง ได้รับความนิยมอย่างมากนะครับ รุ่นนี้ก็เปลี่ยนโฉมมานะครับ เอาความเป็นสปอร์ตใส่กับความที่ใหญ่บึกบึนเข้ามาสมรรถนะที่สูงขึ้นนะครับ จะเห็นว่าคันนี้จะลบเหลี่ยมที่เป็นสันด้านข้างรถนะครับ มีความโค้งมนขึ้นมานะครับ รุ่นนี้ อี สามร้อย ข้อดีของเขานะครับ ที่ผมอยากจะแจ้งให้ทุกท่านทราบคือ อัตราเร่งและแรงม้าของเขา เครื่องยนต์ สองพัน ซีซี สองร้อยสี่สิบห้า แรงม้านะครับ นี่คือเป็นจุดที่ทำให้มีความสนุกสนานในการขับขี่ เทอร์โบคู่อัตราเร่งนี้สนุกมาก วันนี้เพิ่งขับเดินทางไปยโส เพื่อทดสอบดูว่าเอ๊ะในการที่เราจะขายรถเนี่ย รถที่ใช้จริงเป็นอย่างไรบ้าง ดับเบิลยู สองศูนย์เจ็ด นะครับ ใช้ประจำขับประจำก็ว่าเท่ก็ว่าสวยก็ว่าขับสนุกแล้ว ตัวนี้แรงม้าถึง สองร้อยสี่สิบห้า แรงม้าทำให้ขับสนุก มีโหมดเกียร์ไม่โหมดสปอร์ต Sport Plus หรือโหมด Eco โหมด Comfort ขับสนุกมาก ยิ่งกดโหมด Comfort นะครับ ช่วงล่างนิ่มขับสบายมาก และที่สำคัญนะครับ รถ อี สามร้อย Coupe รุ่นนี้เป็นรถที่ข้างหลังอ่ะ ผมถือว่านั่งนั่งสบายมาก เดี๋ยวผมจะพาไปดูทีละจุดทีละจุด เบื้องต้นพาพาดูขุมพลังห้องเครื่องก่อนนะครับ เปิดฝากระโปรง ผมพาดูห้องเครื่องคันนี้ก่อนนะครับ ด้วยรูปลักษณ์ของโลโก้นะครับ กระจังหน้ากริลตัวนี้ที่มัน มี Diamond นะฮะ diamond grille นี้ถือว่า เป็นจุดที่โดดเด่นมากนะครับมีตาเพชรสวยงามมากนะฮะโลโก้ ดาวสามแฉกโดดเด่นมากมีสเกิร์ตนะครับที่ถ้ารุ่นก่อนนี้สเกิร์ตที่เป็นโครเมียมจะโผล่มาด้านนอกแต่รุ่นนี้ซ่อนเข้าไปข้างในนะทำให้ความเป็นสปอร์ตมีช่องดักลมเซ็นเซอร์รอบคันนี้มีให้ครบเลยสำหรับ อี สามร้อย รุ่นนี้นะครับ ซึ่งตัวนี้เขาเรียกว่า body ดับเบิลยู สองสามแปด นั่นเองนะครับ เครื่องยนต์ห้องเครื่องนะฮะเรียบร้อยดูดีมากคันหน้าที่เป็นอลูมิเนียมรถคันนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุไม่มีการชนใดๆทั้งสิ้นนะครับน็อตฝากระโปรงหน้าไม่เคยขันเลย นะครับนี่คือมาตรฐานสิ่งหนึ่งที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์เราคัดสรรรถมาว่ารถทุกคันต้องไม่มีอุบัติเหตุไม่มีชน คันนี้อย่าว่าแต่ชนเลยครับแค่สะเก็ดหินที่เคลมประกันชั้นหนึ่งยังไม่เคยเคลมเลยนะครับจะเห็นได้ว่าน็อตทุกจุดนะครับฝากระโปรงเม็ดอาร์ตต่างๆเดิมๆจากโรงงานมีอยู่ให้ครบเลยนะครับ สะเก็ดหินยังไม่ค่อยโดนเลยสำหรับคันนี้ นอกจากนี้แล้วครับมาดูด้านข้างก็จะเห็นว่าล้อเป็นขอบสิบเก้านิ้วซึ่งยางไซส์ข้างหน้ากับข้างหลังไม่เหมือนกันข้างหน้านะครับเป็นยางสองสี่ห้า สี่สิบขอบสิบเก้า นะครับ สิบเก้าเป็นแม็ก เอ เอ็ม จี รุ่นนี้เป็นรุ่นท็อปสุด เอ เอ็ม จี นะครับเป็นหลังคาแก้วด้วยนะครับ อ่ามาดูต่อว่าด้านหลังเองนะฮะข้างหน้านะฮะสองสามห้าข้างหลังเป็นสองเจ็ดห้า สามสิบห้าขอบสิบเก้าจะเห็นว่าล้อหน้ากับล้อหลังไม่เท่ากันนี่คือความเป็นสปอร์ตของรถ Mercedes-Benz อี สามร้อย Coupe นี่เองนะครับคันนี้จดทะเบียน สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รถปี สิบเจ็ด นะครับแต่จดปี สิบเก้า นะครับผมชอบตัวนี้ที่แรงม้าที่ สองร้อยสี่สิบห้า นั่นเองสิ่งที่ผมบอกนะครับว่านอกเหนือจาก นอกเหนือจากความที่เครื่องใหญ่แล้วนะฮะ E Coupe เสน่ห์เขาคือความเป็น ความเป็นสปอร์ตสี่ที่นั่งนั่นเองนะเดี๋ยวผมจะเอากระจกลงให้ดูนะครับว่า เวลากระจกลงเนี่ยเขามีความสวยงามแค่ไหนจะเห็นได้ว่านะฮะ ตรงนี้ไม่มีไม่มีเสาบีนะครับทำให้ทัศนวิสัยในการขับขี่มันโล่งมันสบายมันไม่บังตาเวลาเรา เวลาเรานั่งไปนะฮะมองไปด้านข้างมันก็โล่งนี่เพราะมันเป็นกระจกต่อกันไม่มีเสาบีฮะ อ่ะเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับว่า ในห้องโดยสารเขา นะครับด้านหลังเป็นอย่างไรฮะ อ่ะเดี๋ยวขอพับเบาะขึ้นมาให้ดู ผมสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่เซนติเมตร พื้นที่นะฮะรองเล็กนะครับระหว่างขานี่ยังมีพื้นที่นั่งสบายเลย อาจจะไม่สะดวกบ้างเวลาขึ้นลงเพราะต้องพับเบาะคนขับแต่ว่าเวลานั่งข้างหลังนี่บอกเลยว่านั่งสบาย พื้นที่ระหว่างเฮดรูมนี่ก็มีพื้นที่ที่ว่างนะครับเพราะว่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่นะก็ถือว่ามีพื้นที่ที่นั่งไม่อึดอัดนะครับ พับเบาะลงไปก็สามารถลงรถได้นะครับ โอเค นี่คือเบาะหนังแท้ภายในสีดำนะครับ อีกจุดหนึ่งที่ที่ชอบมากๆนะฮะคือ ในขออนุญาตสตาร์ทเครื่องนิดนึงที่ชอบมากๆเลยนะครับคือในเรื่องของ ช่องแอร์นะฮะจะเห็นว่าช่องแอร์เหมือน เครื่องบินเจ็ต นะครับ ช่องแอร์ต่างๆนี่ออกแบบมาสวยงามมากนะครับเป็นช่องช่องเหล็กช่องโครเมียมมีความแข็งแรงบึกบึนนะฮะมีความดุดันนะฮะ ตรงกลางก็มีสี่ สี่ช่องแอร์นะครับ สี่ช่องแอร์ให้มา สวยมากที่สำคัญอีกจุดหนึ่งที่ชอบคือชอบตรงที่นาฬิกานะครับชอบตรงที่นาฬิกามีนาฬิกาให้พร้อมนะครับมีความมีความมีเสน่ห์นะฮะมีความเสน่ห์ลงตัวมากนะครับนาฬิการถแพงๆอย่าง ปอร์เช่ ก็ก็ทำอย่างนี้นะมีมีนาฬิกาให้มาพร้อมนะฮะเป็นเสน่ห์ของเขามีที่วางแก้วนะฮะมีที่ชาร์จโทรศัพท์มีอะไรครบมาหมดเลย นะฮะ multifunction รุ่นนี้นะฮะ ไฟฟ้าอยู่ด้านข้างนะฮะ option ต่างๆนี่ออยชอบตรงนี้เห็นไหมเวลาเราเราเราเลื่อน อ่าเราเราเลื่อนอ่า multifunction รูปเอานะครับเอานิ้วโป้งนี่รูปเอานะฮะ นิ้วโป้งรูปเอาแล้วก็เลือกโหมดในการขับขี่กดเข้าไปนะเราจะเลือกโหมดได้โหมดได้ individual นะฮะ โอเค drive นะฮะเลือกโหมดได้เห็นไหมฮะ eco พวงมาลัยนี่เบาต่างกันเลยนะฮะเข้า comfort มานี่นะฮะ sport sport plus นะฮะแล้วก็ระบบ manual ก็ได้นะครับเห็นนะฮะเราเลื่อนได้ สปอร์ตอ่ามันก็จะหมดสปอร์ตโอเคถ้าเลื่อนไป sport plus ก็ได้โอเคนี่คือแรงสุดแล้วถ้า sport plus นะครับ อ่าเห็นนะฮะนี่คือ option ที่ให้มานะฮะ multifunction ต่างๆอยู่ในควบคุมอยู่บนพวงมาลัยระบบ navigator ต่างๆนะครับระบบปรับเครื่องเสียงให้มาครบเลยนี่ที่สำคัญนะฮะ เห็นไหมไฟ อีกจุดหนึ่งคือไฟ ambient light นะฮะไฟข้างในตัวนี้เปลี่ยนได้หกสิบสี่เฉดสีเลยทีเดียวนะฮะให้มาครบจริงๆนะเพราะฉะนั้นเองตอบโจทย์ในเรื่องของ ผู้ที่ชอบชอบรถแต่งนะครับชอบ option ที่ให้มานะเบนซ์ยุคใหม่นี้ต้องบอกเลยว่าตอบโจทย์การให้อุปกรณ์ option ของตกแต่งมาให้ครบเลยนะครับร้านประดับยนต์ ไม่ได้ขายของนะพูดง่ายๆนะครับให้มาครบจริงๆนะฮะระบบแอร์ทุกอย่างปรับอากาศนี้ ทำมาดีมากนะครับ แอร์หน้าปัดดิจิตอลต่างๆนี้สวยงามลงตัวมากนะครับเครื่องเสียงของ A รุ่นท็อปนะครับ เอ เอ็ม จี ก็เป็น Burmester นะครับเป็นตกแต่งมาจากโรงงานนะฮะร้านประดับยนต์ไม่ได้ตังค์พูดง่ายๆนะครับ ปี สองพันสิบเจ็ดจุดสิบเก้า นะครับคันนี้สวยลงตัวมากสีขาวนะครับ อีกจุดหนึ่งนะที่เท่มากเลยฮะเวลาเราเปิดฝากระโปรงปุ๊บเป็นไฟฟ้านะครับ เวลาปิดก็ กดตรงนี้นะครับ ภายในภายนอกสะอาดมากและที่สำคัญมีการซ่อนกล้องอยู่ตรงนี้นะเห็นไหมมีกล้องอยู่ตรงนี้นะ ฮะ เดี๋ยวนะขออนุญาตมีกล้องอยู่ตรงนี้ กล้องถอยอ่าเวลาถอยปุ๊บกล้องจะโผล่มาอยู่ตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นเองให้มาครบนะครับสำหรับอ่า อี สามร้อย เดี๋ยวพาดูข้างล่างข้างหลังนิดนึงนะครับ ด้านหลังก็สะอาดดูดีรถไม่เคยทำสีใดๆทั้งสิ้นนะครับ book service คู่มือการใช้นะครับมีครบเลยสำหรับ อี สามร้อย คันนี้ ฝาท้ายปิดไฟฟ้าด้วยนะครับเห็นไหมท่อเสียสองสองข้างนะครับความเป็นสปอร์ตความลงตัวนะครับอีกจุดหนึ่งที่ชอบนะฮะในออยมันตัวนี้ไฟเห็นไหมมีประกายมีประกายระยิบระยับนะฮะเนี่ยนะฮะนี่เบนซ์ออกแบบใส่ใจรายละเอียดนะครับนอกจากไฟ แอล อี ดี ข้างบนข้างล่างแล้วนะฮะตัวนี้เป็นประกายอีกเวลาเปิดไฟจะเห็นแล้วว่าเป็นประกายระยิบระยับสวยงามมากนะครับใส่ใจมากนะสำหรับ อี สามร้อย ตัวใหม่นี้นะครับเครื่องยนต์แรงๆอย่างนี้ขับสนุกอย่างนี้ระบบช่วงล่างเซตมานะครับหลายโหมดในการขับขี่เกียร์ จี เก้า Tronic นะฮะเก้า speed นะฮะขับนี่สนุกสนานแน่นอนท่านใดที่หารถที่เป็น sport coupe อยากไปกับครอบครัวไปได้สามคนสี่คนนะครับไปสี่คนห้าคนได้นะครับแล้วก็เป็นสปอร์ตด้วยนะครับบอกเลยว่า อี สามร้อย คันนี้ตอบโจทย์อย่างแน่นอนนะครับรุ่นหลังจากสองศูนย์เจ็ดมาก็มีคันนี้แหละและที่สำคัญให้แรงม้ามาถึงสองร้อยสี่สิบห้าแรงม้าซึ่งรุ่นหลังนี้เป็น อี สองร้อย นะครับคูเป้เหมือนกันแรงม้าเหลืออยู่แค่หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดเองนะครับเพราะฉะนั้นเองถ้าชอบนะครับสะสม ชอบการ ความสนุกสนานในการขับขี่ความแรงสมรรถนะของเขารถใหม่ สี่ล้านสี่แสนห้าหมื่น ส่วนคันนี้นะครับราคาพิเศษนะครับขายถูกที่สุดเลยก็ว่าได้ สองล้านห้าแสนเก้าหมื่นบาทเท่านั้นประหยัดไป ประหยัดไปเท่าไหร่ประหยัดไปประมาณสองล้านบาทประหยัดไปเกือบครึ่งหนึ่งนะฮะนี่คือทางเลือกนะครับสำหรับผู้ที่ต้องการรถในราคาที่ประหยัดลงมาประหยัดไปเกือบสองล้านบาทรถใหม่สี่ล้านห้าแสน อ่าสี่ล้านห้าแสน อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตดูราคาแป๊บหนึ่งอ่าสี่ล้านห้าแสนสี่หมื่นบาทโอเคนะ ถ้าพูดผิดเมื่อกี้ขออภัยนะครับเพราะว่า <laughs> หลายรุ่นรีวิวพร้อมๆกันก็เลยอาจจะจำสับสนบ้างรถใหม่สองล้านไอ้สี่ล้านห้าแสนสี่หมื่นบาทแต่คันนี้เราขายสองล้านห้าแสนเก้าหมื่นบาทประหยัดไปเกือบสองล้านบาทนะครับ อีกจุดหนึ่งเออออยลืมบอกลืมบอกท่านผู้ชมไปคันนี้คันนี้เลขใหม่นะครับคันนี้เลขใหม่ ลืมบอกไปต้องขออภัยนะครับถ้าเผื่ออ่า บอกไม่ครบนะครับในรายละเอียดคันนี้อ่ากดปุ่มสตาร์ทปุ๊บเลขใหม่อยู่ที่ อ่าแสน แสนห้าหมื่นสี่พันสี่ร้อยสี่สิบสองกิโลเมตร ไม่แสนห้าหมื่นนะครับไม่ถือว่าเยอะนิดนึงแต่คันนี้เช็คศูนย์นะเพิ่งไปเช็คศูนย์มานะครับประวัติมีการ service มาเป็นอย่างดีและที่สำคัญ body โครงสร้างสีเดิมจากโรงงานแน่นอนถ้าสนใจนะครับโทรหาได้เลย ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด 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 หก หก เก้า เก้า นะครับหรือมาดูตัวจริงที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานีหรืออยู่ต่างจังหวัดสนใจอยากจะได้นะครับ add ไลน์ส่งรูปเพิ่มเติมให้ส่งรถให้ถึงบ้านไฟแนนซ์เซ็นถึงบ้านนะครับ ส่งรถให้ถึงบันไดหน้าบ้านได้ทั่วประเทศนะครับ วันนี้ถ้าสนใจนะฮะรถที่ราคาประหยัด จากรถใหม่ไป สองล้านบาท ตอนนี้เป็นทางเลือกรถสวยและดีแน่นอนนะครับไม่อาจจะเยอะนิดนึงนะครับแต่ราคาเราขายถูกที่สุดในตลาดแค่ สองล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะครับถ้า ชอบนะครับก็ฝากกดติดตามกดหัวใจนะฮะเวลามีรถเข้าใหม่ในแต่ละวันก็จะ มารีวิวให้ เพื่อนๆให้ทุกท่านที่สนใจนะฮะรถมือสองที่เป็นทางเลือกได้เลือกดูได้เลือกชม นะครับหรืออยากอัปเดตรถติดตามว่ารถคันนี้ยังอยู่ไหมก็กดเข้าไปที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท มงคลคาร์เซ็นเตอร์ ดอท คอม นะครับก็จะเห็นรถที่เข้าใหม่แล้วก็เปลี่ยนแปลงอยู่ทุกๆวันนะครับก็จะไม่พลาดว่ารถคันนี้ยังอยู่หรือเปล่าเผื่อทุกบางท่านอาจจะไปดูคลิปย้อนหลังในอนาคตนะครับวันนี้ต้องขอบพระคุณที่ติดตามที่ติดตามนะครับถ้าชอบก็กดไลค์ถ้าใช่ก็กดแชร์มงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานีให้ด้วยวันนี้ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ